วันนี้อยู่ๆแม่โบก็มีอาการเจ็บหน้าอกนะคะ ก็เลยได้มาโรงพยาบาลตรวจทุกอย่างแล้วนะคะ สรุปเป็นกล้ามเนื้ออักเสบเฉียบพลันค่ะหมอให้นอนดูอาการประมาณ
คุณหมอ
ห้า ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ฉีดยาหนึ่งเข็มแม่โบก็รีบออกจากโรงพยาบาลเลยค่ะได้ยามาสองอย่างนะคะ
ได้
แล้วก็เสียค่ารักษาไป สามสิบ บาท อาการตอนนี้ก็ดีขึ้นค่ะ แต่ยังไม่สามารถยกของหนักๆได้นี้ก็รู้สึกเจ็บหน้าอกอยู่เลยค่ะ
ตอน
ก็ต้องยกหน้าที่แพ็คของให้เป็นพ่อต้องกับคุณยายแล้วก็น้องแตงไปก่อน เด็กๆก็สามัคคีกันดีค่ะ รู้ว่าแม่โบไม่ค่อยสบายก็ขยันขันแข็งไม่มีใครบ่นกันเลยเรื่องปลาส้มวันนี้มีพี่ๆมารีวิวจากจังหวัดสตูลเลยค่ะ
ส่วน
แล้วก็แนะนำคุณยายให้ทำเมนูคั่วปลาส้มโบจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ
แม่
แล้วพี่เขาก็สอนวิธีขั้นตอนการทำมาด้วย มีตะไคร้ใบมะกรูดรากผักชี แล้วก็ปรุงรสด้วยผงชูรสกับรสดี แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบได้เลย
แล้ว
ปิดท้ายด้วยโรยผักชี พูดแค่นี้แม่โบก็อยากกินแล้วค่ะ เมนูนี้น่าสนใจมากๆแล้วพี่เขาก็สั่งเพิ่มอีกสี่กิโลเลยนะคะ
แล้ว
แม่โบเนี่ยดีใจที่ทุกคนเนี่ยได้ทานของอร่อยแล้วก็ชอบค่ะ มันรู้สึกดีมากๆเลยค่ะพวกเราก็เริ่มมีลูกค้าเก่ากลับมาสั่งใหม่อีกสองรอบแล้ว
และ
ดีใจจังเลยอ่ะ